สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับในคลิปที่2นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวม4นอยนะครับงวดประจำวันที่14 เมษายน 2567 นะครับพี่ๆก่อนเข้าไปรับชมแนวทางทุกครั้งนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทุกๆแนวทางนะครับที่ลงในช่องทาง YouTube นะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ ของเราเมื่อวานนี้ผมให้วิ่ง 6 กับรูด2นะครับพี่ก็มาอยู่เนาะแต่ว่า ตัวเจาะไม่มาในรอบปกติน่าเสียดายนะครับ เฉพาะกิจนะครับผลที่ออก 093 กับ 11 นะครับพี่ในรอบแรกของเราเนี่ย ในตัวที่เจาะให้ไม่มีนะครับแต่ท่านใดที่จับวินเนาะเข้าไปที่ 93 นะครับ อันนี้มาในเลขตารางนะครับผม ส่วนรอบพิเศษนะครับ8 6 7 กับ 44 นะครับในรอบนี้ใครเอา 6 ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ 67 นะครับตรงๆเนาะ เสียดายไม่ได้เน้นไว้ให้นะครับท่านใดที่จับตารางก็เข้าไปนะครับตรงๆ 67 ส่วนในรอบปกตินะครับ649 นะครับกับ 12 ในรอบนี้นะครับของเรา 12 ไม่มีใครเอา 2 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 12 มาแค่สายรูดนะครับ VIP นะครับ67175 นะครับของเราไม่มีนะครับเนาะอันนี้ผิดแค่แต้มเดียวเนาะ2กับ 1 อันนี้ 627 อันนี้ 671 นะครับ ท่านใดที่จับวินในเลขตารางนะครับเข้าไปที่ 75 นะครับเนาะ ก็ผมขอสรุปแบบควบคู่ไปด้วยนะครับเพราะว่าบางท่านนะครับจับวินเลขตารางเนาะเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับเนาะ ของเราเนี่ยในตัวเจาะให้เนี่ยมาแค่สายวิ่งนะครับในรอบพิเศษนะครับเข้าไปที่ 67 แล้วก็สายรูดในรอบปกตินะครับเนาะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่มีโชคนะครับ ส่วนแนวทางของวันที่ 14 นะครับ 14 เมษายนนะครับพี่ๆเนาะ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับวันนี้ เลขตารางนะครับที่ผมคิดคำนวณได้นะครับผมก็จะมีในที่เลข 8 เลข 4 เลข 3 เลข 9 เลข 5 นะครับแล้วก็ นะครับพี่แล้วก็เลข 7 นะครับผม 9 3 8 5 4 7 นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับสายวิ่งเนี่ยผมให้ไปที่ สายวิ่งผมให้วิ่งไปที่เลข 9 นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข 8 เสาร์อาทิตย์เนี่ยผมชอบเลข 8 เนาะ8กับ 9 น่าจะมานะครับ 93 94 95 97 83 84 85 87นะครับพี่ๆ3ตัวนะครับ3ตัว8 9 5นะครับ9 8 3นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยโค้งสุดท้าย 83 87 95นะครับ แล้วก็ 93นะครับพี่ๆเนาะในโค้งสุดท้ายของเรา ตัวเด่นนะครับเลขพี่น้องนะครับ9กับ8เนาะท่านใดที่ไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับสามารถจับวินที่เลขตารางได้เลยนะครับก็ขอให้ เนาะในวันนี้เฮงๆปังๆมาในตัวเน้นตัวเจาะหรือว่าท่านใดที่จับวินเลขตารางก็ขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับก่อนออกไปนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับหรือว่าถ้ามีเวลาเนาะก็รับชมหนังขายาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ